พลังงานสะอาดคือ พลังงานทดแทน renewable energy หรือพลังงานสะอาด clean energy พลังงานทดแทนคือพลังงานที่เกิดมาจากทรัพยากรทางธรรมชาติ หรือมาจากกระบวนการที่สามารถเกิดขึ้นซ้ำได้เรื่อยๆ อย่างไม่จำกัด เช่น แสงอาทิตย์ที่สาดออกมาจากพระอาทิตย์อย่างต่อเนื่อง ลมที่พัดเรื่อยๆ และคลื่นในทะเลที่คอยเคลื่อนที่ซัดเข้าฝั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในปัจจุบันมีพลังงานสะอาดทั้งหมด 5 อย่าง ได้แก่ พลังงานแสงอาทิตย์ Solar Energy แสงอาทิตย์เป็นทรัพยากรที่มีมากที่สุดของโลกเราอย่างหนึ่ง โดยปริมาณของพลังงานแสงอาทิตย์ที่มาตกกระทบพื้นโลกเราใน 1 ชั่วโมง มีมหาศาลมากกว่าความต้องการใช้พลังงานของโลกภายใน 1 ปีเต็มๆ แต่มีข้อจำกัด ที่แสงอาทิตย์มีความเข้มแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาต่างๆของวัน แต่ละฤดู และแต่ละภูมิประเทศ 2. พลังงานลม Wind Power พลังงานลมก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งของพลังงานที่สะอาดและไม่หมดไป แต่ทั้งนี้ในประเทศไทยมีศักยภาพในการใช้ประโยชน์จากพลังงานลมค่อนข้างน้อย เนื่องจากปัญหาในด้านของความเร็วลมที่ค่อนข้างน้อย 3. พลังงานชีวมวล Biomass Energy มวลชีวภาพหรือชีวมวล คือวัสดุที่เกิดมาจากธรรมชาติ เช่น พืชและสัตว์ ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต เมื่อนำเอาชีวมวลไปเผา จะมีการปล่อยพลังงานทางเคมีออกมา ในรูปแบบของความร้อน โดยความร้อนนี้สามารถนำไปใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้า ได้โดยผ่านกังหันไอน้ำ 4. พลังงานน้ำ Hydroelectric Power การผลิตพลังงานจากน้ำอาศัยหลักในการเคลื่อนที่ของน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ในรูปแบบที่คุ้นเคยกันก็คือ การกักเก็บน้ำไว้ในเขื่อน โดยพลังงานน้ำจากเขื่อนเป็นพลังงานหมุนเวียนที่ถูกผลิตมากที่สุดในประเทศไทย พลังงานความร้อนใต้พิภพ Geothermal Energy พลังงานความร้อนใต้พิภพเป็นพลังงานทดแทนที่เกิดจากความร้อนใต้พื้นโลก โดยเกิดจากการที่น้ำไหลซึมเข้าไปอยู่ที่ชั้นหินอุ้มน้ำ และความร้อนใต้ผิวโลกทำให้น้ำระเหยเป็นไอ โดยไอน้ำบางส่วนไม่สามารถลอดออกมาได้ จึงทำให้มีไอน้ำบางส่วนถูกกักเก็บไว้ใต้ชั้นหิน เกิดเป็นความร้อนใต้พิภพ จากนั้นเจาะหลุมลงไป เพื่อนำเอาไอน้ำแรงดันสูง ไปหมุนกังหัน เพื่อให้พลังงานกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า พลังงานสะอาด สิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติ กับประโยชน์ที่มากกว่าเชื้อเพลิงสำคัญที่จะมาเปลี่ยนโลกให้ดียิ่งขึ้น และพร้อมจะขับเคลื่อนประเทศ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ขอบคุณที่รับชมนะคะ